สวัสดีครับ เอา สวัสดีครับผม อย่าอย่าเดี๋ยวนะอย่าอย่าอย่า สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่พี่พี่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ แล้วก็ผมสวัสดีคุณพี่อัชราด้วยนะครับผมที่ ที่ เมื่อวันก่อนนะครับผมที่ป้อนคะแนนมาให้กับสามแม่ลูกนะครับผม ห้าร้อยคะแนนนะครับน้องกวางก็ทำ คลิปให้กับวันน้องกวางก็ได้ทำคลิปเป็นวันนี้นะครับผม เนื่องจากว่าเมื่อวันน้องกวางไม่มีผลไม้นะครับผม เราก็มาถ่าย คลิปเป็นวันนี้นะครับผมสวัสดีนะครับคุณพี่อัชรานะครับ น้องกวางขอขอบคุณคุณพี่อัชรามากๆเลยนะครับผมที่ เข้ามาป้อนผลไม้ให้กับสามแม่ลูก มันโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้พี่อัชรานะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยนะครับผม ทำอะไรก็ขอให้ปังๆด้วยนะครับคุณพี่อัชรานะครับผม แล้วก็ วันนี้น้องกรก็ได้ทำอะไรนะก็ได้ทำ ก็ได้ ทำอะไรนะ มะขามนะครับมะขามผสมกับมะแขวนแล้วก็เกลือนะครับผม จะมีอยู่สามก้อนนะครับ ก็ เชื่อละก้อนนะครับผม แม่บูยืนก้อนหนึ่งก้อนพี่อารีหนึ่งก้อนแล้วก็ ปูจานหนึ่งก้อนนะครับจะมีอยู่สามก้อนนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ อย่า นี่ครับก็จะมีอยู่สามก้อนนะครับอย่าอย่า เดี๋ยวค่อยกิน กิน นี่ครับมาดูกันนะครับ ห้าร้อยคะแนนนะครับผมขอคุณพี่อัชรานะครับก็จะมีผล ผลไม้นะครับก็จะมีกล้วยกับมะม่วงนะครับผม เมื่อกี้ปุจจันวิ่งมายาวยาวไวเลยนะครับผมเพราะว่าปุจจันหิวนะครับ ปุจจันไม่ได้กินผลไม้เลย วันนี้ได้กินแต่แต่หญ้านะครับ เมื่อเช้าพาสามแม่ลูกเข้าไปปันปากกระชอนะครับผมหรือว่าปันที่จะเข้าไปอยู่ เร็วๆนี้นะครับผม สามแม่ลูกก็เข้าไป แอลนะครับผมเมื่อเช้าไปกินหญ้านะครับ ผลไม้บนโต๊ะก็จะใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวน้องก็จะทำการไปป้อง มะขามนะครับมะขามเปียกนะครับผม เอาไปจับบน จับบน เอาเยอะ เอาอยู่บน เอาอะไรบน ไปอยู่ถอยเฮ้ย อะไรบน นี่นะครับผมหมดแล้วนะครับเอาไปจับบน เสร็จแล้วนะครับผม ผลไม้บนโต๊ะก็หมดไปแล้วนะครับผมแม่แม่พี่ๆครับแล้วก็ครูพี่อัชราด้วยนะครับ ผลไม้ก็หมดไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย